สงครามในยูเครนที่ลากยาวมานานกว่า1 ปีได้ฆ่าชีวิตพลเรือนยูเครนไปแล้วหลายพันคน และทำให้ประชาชนอีกหลายล้านคนต้องอพยพลี้ภัย ทุ่นระเบิดที่ยังมีอยู่เกลื่อนกลาดก็เป็นภัยคุกคามต่อทุกย่างก้าวของผู้รอดชีวิต แม้การต่อสู้ในบางพื้นที่จะยุติลงแล้ว แต่นอกจากความสูญเสียเหล่านี้ที่เห็นได้ชัด อีกสิ่งหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อของสงครามก็คือสิ่งแวดล้อมของยูเครน ที่แม้มองไม่เห็นชัดเท่าการสูญเสียชีวิตผู้คนและความพังทลายของสิ่งปลูกสร้าง แต่จะส่งผลกระทบระยะยาวไปอีกหลายสิบปี การทิ้งระเบิดทำลายสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นในสงคราม ได้ส่งผลให้เกิดการปล่อยแร่ใยหินซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งออกมา ส่วนเขม่าวควันจากการสู้รบ คืออีกต้นเหตุสำคัญในการปล่อยมลพิษสู่อากาศ ขณะที่การโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในยูเครนทำให้เกิดการรั่วไหลของน้ำมันและสารเคมีอื่นๆไปสู่พื้นดินและระบบน้ำ โดยยังไม่นับว่าภายในลูกกระสุนและวัตถุระเบิดเองก็บรรจุโลหะหนักที่เป็นพิษเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสารตะกั่วที่เป็นสาเหตุของความผิดปกติด้านพัฒนาการหรือทำให้แท้งบุตร ปรอทที่สามารถทำลายเซลล์ประสาทนำไปสู่ความพิการแต่กำเนิดของทารกในครรภ์ ส่วนไตรไนโตรโทลูอีนหรือ TNT สารเคมีที่รู้จักกันดีว่าเป็นวัตถุก่อระเบิด คือหนึ่งในส่วนประกอบที่อันตรายที่สุดของอาวุธยุทโธปกรณ์ เอ็ดมันมาเซอร์ ผู้อำนวยการสถาบันพิษวิทยาในเยอรมนีเปิดเผยกับสำนักข่าวดอยเชอร์เวลเลอร์ว่า TNT ตลอดจนวัตถุระเบิดอื่นๆเป็นสารก่อมะเร็ง และจากการศึกษาพิษของ TNT จากอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่จมอยู่ใต้น้ำ เขายังพบว่าสารพิษชนิดนี้เป็นอันตรายต่อการสืบพันธุ์ เติบโต และพัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในทะเลด้วย ส่วนในการเก็บตัวอย่างดินและวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมของนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยปฐพีวิทยาและเคมีเกษตรของยูเครนพบว่า สงครามได้ทำให้พื้นดินอย่างน้อย 65 ล้านไร่ทั่วยูเครนเสื่อมสภาพ พื้นที่เหล่านี้คิดเป็น1 ใน 4ของพื้นที่การเกษตรของยูเครน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นตะกร้าขนมปังของยุโรป ในฐานะแหล่งผลิตข้าวสาลี ธัญพืช และวัตถุดิบตั้งต้นของอาหารสำคัญอีกหลายชนิด นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาตัวอย่างดินจากภูมิภาคคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่สู้รบหนักที่ยูเครนยึดคืนมาได้ ยังพบการปนเปื้อนอย่างสูงของสารพิษบางชนิด เช่นปรอทและสารหนูในตัวอย่างดินอีกด้วย เมื่อสารพิษปนเปื้อนในดิน ก็มีความเป็นไปได้ที่จะซึมลึกลงไปถึงแหล่งน้ำใต้ดิน นักพิษวิทยาจากเยอรมนียังเตือนด้วยว่า หากมีฝนตกลงมา ก็อาจทำให้สารพิษบางชนิดซึมลึกลงไปในดินมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้เกิดการปนเปื้อนของน้ำใต้ดินที่เป็นแหล่งน้ำดื่ม โดยนักวิทยาศาสตร์กังวลว่า สุดท้ายแล้วสารพิษเหล่านี้จะกลับไปสู่คนผ่านน้ำที่เราดื่มเข้าไป ตลอดจนผ่านพืชที่ปลูกในผืนดินที่มีการปนเปื้อน ซึ่งถูกนำไปประกอบอาหาร ขณะเดียวกัน รถถังที่เคลื่อนบดอัดไปกับพื้นดินยังสร้างความปั่นป่วนให้กับระบบนิเวศที่ซับซ้อนของจุลินทรีย์ ที่สามารถเปลี่ยนแร่ธาตุในดินให้เป็นธาตุอาหารของพืช ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในดินที่ลดลง ย่อมส่งผลระยะยาวต่อการเติบโตของพืชผลการเกษตรในอนาคต นอกจากนี้ยังมีอีกหลายพื้นที่ในยูเครนที่ถูกขุดและเปลี่ยนรูปให้กลายเป็นสนามเพาะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมหลายคนบอกว่า พื้นที่เหล่านี้อาจไม่สามารถกลับไปใช้ทำการเกษตรได้อีก สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานอ้างอิงผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก ทั้งนักปฐพีวิทยา เกษตรกร บริษัทธัญพืชและนักวิเคราะห์ ที่ระบุว่าน่าจะต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดกับยูเครน ทั้งจากการปนเปื้อนสารพิษในสิ่งแวดล้อม ทุ่นระเบิด รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหาย และในฐานะที่ยูเครนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรป นี้จึงหมายความว่าอุปทานของอาหารโลกอาจได้รับผลกระทบไปอีกหลายปีตลอดช่วงเวลาเหล่านี้ด้วย ความโหดร้ายของสงครามครั้งนี้ จึงไม่เพียงพรากเอาชีวิตผู้คนไปด้วยกระสุนและระเบิดเท่านั้น แต่ยังทิ้งมรดกสารพิษเอาไว้ให้กับอากาศ พื้นดิน ตลอดจนแหล่งน้ำของยูเครน ซึ่งอาจส่งผลกระทบระยะยาวอย่างร้ายแรงต่อชีวิตของผู้คน แม้ในวันที่สงครามสิ้นสุดลงไปแล้วก็ตาม